สร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมในดินแดนเวทมนต์ตอนที่ 71แวลิน่าหลับแล้วหรือยัง
มีอะไรงั้นเหรอคะ
มีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะสะดวกให้เข้าไปไหม แวลิน่าฉันอยากจะขอเชิญเธอเข้ามาอยู่ภายใต้สังกัดของฉันอย่างเป็นทางการ
ต้องขออภัยแต่ฉันคงต้องขอปฏิเสธ
ขอถามเหตุผลจะได้ไหม
ไม่มีเหตุผลซับซ้อนอะไรหรอกค่ะ ก็แค่ฉันไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นลูกน้องของคุณได้ นายน้อยเลนคะ ตัวฉันกับคุณหนูโรสลินและคนอื่นๆ แค่สถานะก็แตกต่างกันแล้วค่ะ พวกเขาเป็นคนของคุณ แต่ฉันกลับเป็นขุนนางของประเทศศัตรูนะคะ อีกอย่างฉันก็ไม่ได้มีกำลังรบที่แข็งแกร่งเหมือนกับคุณหนูโรสลินด้วย อย่างมากก็แค่ปลอมบัญชีเป็นนิดหน่อย
ในสายตาของฉันการปลอมบัญชีได้นับว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งเลยนะ
นายน้อยเลนคะ พรสวรรค์แค่นี้มันดูเล็กน้อยเกินไปสำหรับความทะเยอทะยานของคุณนะคะ
โห เธอรู้อย่างนั้นหรือว่าความทะเยอทะยานของฉันคืออะไร
นายน้อยเลนไม่ต้องตื่นเต้นไปหรอกค่ะ คนที่มีความสามารถอย่างคุณเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีความทะเยอทะยาน แถมในทวีปนี้คนปลอมบัญชีเป็นก็มีตั้งเยอะแยะ คุณไม่เห็นจำเป็นต้องเลือกฉันเลย
คนทำบัญชีปลอมมีเยอะก็จริง แต่คนที่สามารถตกแต่งบัญชีที่ซับซ้อนโดยไม่ทิ้งร่องรอยได้แบบเธอนั้น ขนาดที่ฉันตรวจสอบด้วยตัวเองยังหาจุดพิรุธไม่เจอเลย จนถึงตอนนี้ฉันเพิ่งเคยเจอแค่คนเดียวเท่านั้น แวลิน่าในเมื่อเธอเดาได้แล้วว่าฉันมีความทะเยอทะยาน งั้นฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังก็ได้ ความทะเยอทะยานของฉันไม่ได้เพียงต้องการนักรบอย่างโรซาลินมาช่วยเปิดทาง แต่ยิ่งต้องการขุนซือเช่นเธอมาช่วยวางแผนกลยุทธ์กำหนดแผนการให้รอบคอบก่อนลงมือทำ
จะให้พึ่งแค่ฝีมือแต่งบัญชีเนี่ยนะ คุณประเมินฉันสูงส่งเกินไปแล้วจริงๆ
ไม่ใช่ ฉันอยากจะสอนสิ่งที่เหนือชั้นยิ่งกว่าการตกแต่งบัญชีให้เธอสักอย่าง
เฮ้อมันคืออะไรงั้นเหรอคะ
วิชาการเงินน่ะ
วิชาการเงินคืออะไรงั้นเหรอคะ
มันคือศาสตร์ที่ใช้ตัวเลขควบคุมสงครามและใช้กฎเกณฑ์กำหนดทิศทางการไหลเวียนของทรัพยากร มันสามารถทำให้ประเทศหนึ่งสามารถกลืนกินอีกประเทศได้ โดยไม่ต้องพึ่งพากำลังทหารหรือการนองเลือด มันทำให้สมุดบัญชีในคลังสมบัติมีอานุภาพทำลายล้างยิ่งกว่าธงรบในค่ายทหารเสียอีก มันคือกุญแจแห่งอนาคต ฉันจะมอบศาสตร์วิชานี้ให้กับเธอ ให้เธอเป็นผู้ทำมันให้สมบูรณ์และเผยแพร่มันออกไป สักวันหนึ่งเมื่อศาสตร์วิชานี้ได้รับการยกย่องจากผู้คนทั่วล่า มันจะถูกขนานนามด้วยชื่อของเธอ นั่นก็คือเศรษฐศาสตร์แวลิน่า เธอเต็มใจที่จะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่นี้ไปพร้อมกับฉันแล้วหรือไม่
คุณนี่นะช่างอันตรายยิ่งกว่าพวกนักต้มตุ๋นทั้งหมดเสียอีก ตกลงจากนี้เป็นต้นไปแวลิน่าจะขออุทิศทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรับใช้นายน้อยเลน
ยินดีด้วย โฮสต์ท่านรวบรวมบุคลากรที่มีค่าสถานะระดับสูง 5 คนได้สำเร็จ ปลดล็อกของรางวัลแบบแปลนกระสุนปืนใหญ่วิถีโค้ง กระสุนปืนใหญ่วิถีโค้งประจวบเหมาะเจาะพอดีเลย รีบให้พวกคนแคะสร้างเจ้านี่ออกมาเร็วเข้า ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะระเบิดเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นให้ตายไม่ได้ ในที่สุดความฝันของฉันก็กำลังจะเป็นจริงแล้ว ในนามของประมุขแห่งจักรวรรดิข้าขอถวายเครื่องสังเวยจงมอบพลังให้แก่ข้า โลกใบนี้จะต้องซิโรราบแทบเท้าข้าอีกครั้ง เดินทัพไปยังเมืองไอเซลินให้โลกใบนี้ได้ต้อนรับการแก้แค้นของข้า
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ